นี่ครับ อันละอันละแปดสิบห้าบาท สองอันร้อยเจ็ดสิบกล่องนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะคูณไปสองเอาสองพันหกร้อยคูณด้วยแปดสิบห้านั่นคือสิ่งที่ เราซื้อมาจาก เอส เอ็ม พี แล้ว เอส เอ็ม พี ก็มีส่วนลดให้เราแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราด้วย
แล้วรีบกลับอ่ะ คืออะไร
เปลี่ยนนายมาเสียงเฮเลยอ่ะนี่พระเอกผมนะครับพระเอก ดารานำในเรื่อง หลวงพ่อเสือ มาแล้ว โอ้ยมาแล้วครับเปลี่ยนนาย เออ
พี่พรพี่พรพี่พรต้องขยับออกเอาเสื้อเอาเสื้อให้ลูกพี่เลย
วับวับ
มาแล้วลูกชายมาแล้วครับลูกชายมาแล้ว อ่าลูกชายมาแล้ว
ครับ
มาแล้วดาราศูนย์มาแล้วครับดาราศูนย์
วันนี้เปลี่ยนนายนะครับมีผู้จัดการติดตามตัวไหมครับพร
เดี๋ยวเดี๋ยวครับตอนนี้เพิ่งลงมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี
สุนดง
เอฟ ซี แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวรอครับให้เปิดถ่ายรูปก่อน
เออเป็นไงสุดยอด ลงมาจากรถเพื่อจะมากินขนมเค้ก
ไม่ค่อยนะ
เอา
นะเปลี่ยนนาย
นั่งตั้งนานไม่มีใครมาหุ้มเลยอ่ะ
ฮะ
แต่นายบางทีมีคนมา
ใช่ ตะกี้อยู่ก็ต้องเยอะไม่เห็นมีใครมามุงเลยพอเปลี่ยนนายมาเต็มเลย
อิ่มครับอิ่ม
ขอเสียงหน่อยครับรักเปลี่ยนนายไหม
อ่า
รักพ่อบินไหม รักยายพรไหม รักแป๊ะไหม รักพ่อไทยไหม เอาเสียงทำไมเบาเอาใหม่รักเปลี่ยนนายไหม
เออ
เออ
ร้องเพลงใจเปลี่ยน
รักพ่อเปลี่ยนนายไหม
เจ้าคือดาวดวง
อ่า โอ้โหพ่อเปลี่ยนนายไว้ทีหลัง ฮะ
เปลี่ยนนาย เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ
ทักแล้วทักทัก ทักแม่แม่แล้ว
ไม่มีอะไรน่ารักไปกว่านี้แล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ตอนนี้หยุดกิน
เดี๋ยวก็เดินหาเดี๋ยวก็เดินหาเดี๋ยวไปดูไปดู
ไม่เขาจะกินวิปปิ้งครีม
ปล่อยก็เดินหาปล่อยเดินหา
เอาไปไหนไปไหนลูก อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
ระวังเราจะดึงนะ ระวังระวัง
อย่าอย่ากอดเขามากนะ
อย่าอย่าจับเขามากครับไม่ได้ไม่ได้
อย่าไปนั่นเขาปล่อยให้เขา เสียนะคะ
อ่าอย่าจับอย่าจับ
ขึ้นรถอีกไง
อ่า
ขึ้นรถอีก ถ้าพ่อขึ้นรถเลย ไปไป ขึ้นรถกว่าจะได้ลงมาอีก ว่ามันจะไม่ให้ลง แล้วตูดจะย้ายดีดีนะ
เดี๋ยวให้เดินสักเดี๋ยวให้เดินสักเดี๋ยวครับให้เดินสักเดี๋ยวให้ก็เดินสักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน ถ่ายอะไร เดี๋ยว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 ไว้รอถ่ายรูปทีเดียวเลยเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวจะเรียกถ่ายทุกคน
เดี๋ยวให้น้องเขาเดิน
ถ้าถ่ายหมู่ ไงถ่ายหมู่ไงถ่ายหมู่ทุกคนเข้าไปนั่งนั่งบนกระได หมด เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมา เออเหนื่อยใจ
ไปนู่นแล้วอ้อมไปนู่นแล้วพี่ยอด
ชุบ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  จะได้ครับเค้กข้างบน ตัดได้เลยไหมครับ เพราะมาม่าเจ้าใส่กล่อง
พอทานไง
ให้ให้ตัดเลยนะครับเพราะมาม่ามาม่าให้มาถาม
ผมทานเนี่ย
ครับ ให้เขาเดินแป๊บหนึ่งให้เขาเดินแป๊บหนึ่งให้เขา สำรวจสถานที่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาหากับทุกคนเอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เหนื่อยไหม ผมว่าผมเหนื่อยนะ โลโล ฮัลโหลโล พี่คมพี่คม พี่คม จัดการได้เลยข้างบนจัดการได้เลย ตักใส่กล่องได้เลยครับ
เขาถามอยู่เพราะมันเปิดไม่ได้
นี่นะเดินไปดูนึงนะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวให้สำรวจก่อนแป๊บนึงให้เขาสำรวจก่อนเดี๋ยวเดินกลับมาเอง เสียงหอบครับ <laughs> อ่าเนี่ย ขอเขาได้สำรวจหน่อยเพราะว่าเขาเป็นหมาขี้สงสัยนะครับไม่เราจะไปที่ใหม่ๆเขาจะเดินไปดูนู่นดูนี่นะครับขอให้ถ่ายห่างๆนะครับทุกคนก็จะอยู่ห่างๆกัน ครับ ฝากถือหน่อยฝากคืนเขาหน่อย
เออยาก
อย่าดมไหม ไม่เป็นไรครับ โอเคไหม เดี๋ยวรอนะครับดูแม่แม่เขาถ่ายรูปรวมกันนะครับแม่แม่คนนั้นก็อย่าจับอย่าจับมันก็ยังบอกอย่างที่บอกนะครับก็ เข้าใจทุกคนนะฮะเข้าใจหมดทุกคนแม่แม่ก็ห่วงห่วง
ตลอดเลย
คนเดียวไม่ได้อ่าได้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  นี่นี่ มาละมาละมาละมา ละกลับมาละกลับมาละ ไม่ไม่พี่ท้องก็บอกมันร้อนให้เขาหน่อย เขาร้อนร้อนให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย พี่เฮ้ยพี่คนนี้พี่พี่นี้อินซู นี่นี่นี่คนนี้รู้จัก นี่นี่นี่เคย แป๊บนะแป๊บนะ คม ตัดอันใหญ่ตัดเลยก็บอกแล้ว เมื่อกี้ก็บอกแล้วบอกตัดเลย อันนี้ อันนี้ อินฟูของเก่าใช่ ผมก็เองก็เคยติดตามเขาอยู่เคยดูอยู่พี่วิทย์พี่วิทย์
รู้จัก
พี่วิทย์รู้จักจากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิทย์พี่วิทย์ อันนี้มีของเก่าเยอะนี่คนนี้ของเก่าเยอะ
เขาไปตะเวนซื้อมาจากทั่วโลก
ใช่ของที่แบบ ซื้อกลับคืนมาโอเคเลยเนี่ยเนี่ยพี่วิทย์พี่วิทย์ฝากด้วยฝากพี่วิทย์ด้วยนะครับเพราะเป็นสมบัติให้ดึงลอตเตอรี่เลยเลย สมบัติของชาตินะครับไปอยู่ที่ไหนแล้วแต่มีคนซื้อไปต่างไหนพี่คนนี้จะไปตามกลับมาครับพี่วิทย์จะไปตามกลับมาเป็นสมบัติของชาติครับนี่ครับเก็บสะสมไว้ผมติดตามอยู่ครับผมครับผม <laughs> ฮะ
ไม่ร้อนเห็นร้อนเลย
จับ ไอ้แป๊ะไปไหนแป๊ะ
ไปเดินไปทางนู้นนะคะ
ทำอะไรอ่ะ อ๋อมาเก็บมาเก็บ
ยงขายหน่อย เก็บของไม่ยงมาก่อนดิ
ผัดกันนะครับเข้าแล้วออกนะครับบังลมนะฮะเดี๋ยวจะ เครียดอีก
เปลี่ยนนายถ่ายกับดาราหน่อย
อ่ะ ดาราศูนย์ขอถ่ายกับดาราโคลิเซียมครับ อ่าดาราโคลิเซียมขอถ่ายรูปกับดาราศูนย์นะฮะ
อ่ะพี่พรเอาตรงนี้เลยแล้วกันก็ตรงนั้นเก็บหมดแล้วไงตรงนี้เลยได้เห็นเสด็จพ่อด้วย
เอาอะไรเก็บ รูป
จะจับให้ไหม
อะไรนะจับจับครับจับครับ สำหรับเสี่ยงโชคนะครับที่จะให้พี่บินจับให้รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะ จับให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะ งวดที่แล้วสิบกว่าใบนะครับพี่บินจับไปให้ นักแสดงเข้าไม่ได้ครับถ้าแม่ล้อมอย่างนี้นักแสดงเข้าไม่ได้แน่นอน
ขอแฟนคลับออกนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าอ่าใจเย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆบอกครับพี่เดี๋ยวค่อยๆบอกให้ครับใจเย็นครับ
มันก็ตั้งแถวไม่ได้ไงอย่างเงี้ยมันก็ตั้งที่
อ่า ไม่เป็นไรใจเย็นครับใจเย็นๆเวลาเราเยอะ
พี่พรจะไปแล้ว
โอเคครับ
พี่พรจะไปแล้วค่ะ เรื่องเรื่องเรื่องพี่พรจะไปแล้วพี่ไม่มีปัญหา
อ่ะเดี๋ยวแม่แม่ถอยหน่อยนะครับแม่แม่ถอยหน่อยขอให้ดาราตั้งแถวนิดนึงนะครับ ขอให้ดาราตั้งแถวนิดนึงแม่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 ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังถังหลอยให้ผมหน่อย อ่านี่ฮะนักแสดงโคลิเซียมนะครับถอยหลังให้นิดนึงถอยอีกครับถอยถอยคนละสองเก้าคนละสองเก้าครับ ถอยไปอีกนิดนะถอยไปอีกนิดอ่าแล้วเก็บภาพรวมกันได้ครับ อ่าดาราศูนย์นะฮะ นี่คือนักแสดง แห่งค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะฮะโดยท่านพรพิมลมั่นฤทัยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อเสือ ช่อง เจ็ด เอช ดี นะฮะ แห่งค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปโดยท่านพรพิมลมั่นฤทัย ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง อ่านะครับเออนะครับ นี่ครับ นี่แม่แม่ นี่แม่แม่ดูดาราบ้างกันนะ แม่ เอาเป็นนายหันหน้าหน่อย อ่านี่ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จับได้จับได้ครับเขาไม่เคยกัดใครครับพี่จะเป็นคนแรก อ่าได้ครับ นี่
สามร้อยยี่สิบค่ะ
นี่ครับนี่นะครับ รอเบียดเบียดกันเลยครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะไปแสดงหลวงพ่อเสือนะครับเล่นเป็นลูกศิษย์ นี่ครับ
ใส่สูทด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ โอเค
หน่อยจะเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว
ไปไปพร้อมยังครับ
น้องน้อง
อ่านี่ครับมาถ่ายกับดาราได้ครับมาฟิฟี่กับดาราได้เลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าถ่ายเลยครับเชิญเลยครับถ่ายกับน้องๆนะครับนักแสดงได้เลยนะครับ ดูครับยังยืนว่างหลายคนครับน้องฤทธิ์นะฮะยังอยู่นะครับ
ตั้มถ่ายไหม
ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษครับโทษครับโทษครับ ถ่ายซะด้วย
ไม่ได้เก้านี่ไม่ได้นะเรตติ้งต้องเก้านะ
อ่ะโอเค โอ้ฟ้าสวยมากเอาฟ้าเหรอฟ้าสวย
จะบอกว่าจะถ่ายเองนะ
จะถ่ายหมู่หรือว่าให้เขาถ่ายเดียว
เรียกขึ้นมาเลยพี่เรียกขึ้นมาเลย เอาแม่แม่ครับเชิญที่บันไดเลยครับแม่แม่ครับ แม่แม่นะครับนั่งเป็นระเบียบเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนายจะถ่ายด้วยทุกคนนะครับพร้อมพ่อ เชิญเลยครับเชิญเลยครับแม่แม่นะครับ น่าน่าจะไม่พอ
ถ้าถ้าเยอะจะแบ่งสองกลุ่มพี่ยอด
ครับ
ถ้าเยอะแบ่งสองกลุ่ม
อ่ะเดี๋ยวลองก่อนลองก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่แม่น่ารักอยู่แล้ว แม่แม่น่ารักอยู่แล้วอ่ะลองนั่งก่อนลองนั่งก่อนข้างบนได้ครับขึ้นไปข้างบน อ่ะแม่แม่แม่ต้องแหวกนิดนึงแหวก อ่ะต้องแหวกให้เปลี่ยนนายเห็นเปลี่ยนนายด้วยครับต้องแหวกให้เห็นเปลี่ยนนายด้วยนะครับ อ่ะให้เขานั่งก่อนให้เขานั่งก่อนครับให้เขานั่งก่อน แม่แม่เชิญนั่งก่อนครับนั่งห่างก็ได้ไม่เป็นไรเราร่วมเฟรมกันอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องติดเปลี่ยนนายเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเปลี่ยนนายนะครับ อ่า พอไหมพอไหมขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปได้อีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพเขาจัดให้นะครับ อ่าได้ได้ได้พื้นร้อนเหรอ
ไม่เป็นไรเราไม่
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ทัน
ทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งไม่เป็นไร อ่าอ่า ลองนั่งก่อนลองนั่งก่อนเดี๋ยวถ้าใครไม่พอยืนคอยข้างๆนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุด
เว้ยพี่แบงค์แถวละแถวล่างได้
แถวล่างได้ไหมได้ไหมอ่ะขึ้นไปขึ้นไปเบียดเบียดกันนะแป๊บเดียว
แถวล่างแถวล่าง
อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพเขาจะจับภาพไว้ให้นะครับแต่ยังเขายังเขายังไม่ถ่าย มาเลยขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเบียดเบียดกันครับ
ซ้ายว่างบันได
ให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับพอขึ้นไปสุดแล้วซ้ายขวาบันไดนั่งได้เลยนะครับ อ่าซิลฟี่ตัวเองไปก่อนช่วงว่างนะครับอ่าได้เลยได้เลยอ่าเดี๋ยวช่างภาพจะถอยนะถอยไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเฮด้วยนะเฮหนึ่งสองสามเฮนะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดแล้วนะ หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะอ่ะไม่มีนั่งลงครับทุกคนนั่งลงเลย ทุกคนนั่งลงเลยนะครับนั่งลงนั่งลงเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เห็นใคร เดี๋ยวช่างภาพเขาจะบอกเองนะครับให้คนนี้ขยับคนนั้นขยับก็ทำตามคอยดูช่างภาพนะครับดูพี่ต่ายนะครับดูพี่ต่าย นั่ง นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร
มองมองกล้องนี้นะ
มองกล้องนะฮะมองกล้องใหญ่นะครับอ่ามาเลยมาเลย อ่า แป๊บหนึ่งบังรู้สึกจะบังลูกชายนะครับแหวกแหวกหัวให้ลูกชายนิดนึง อ่าแหวกหัวให้ลูกชายนิดนึงครับ อ่า ได้ เขานั่งไม่ได้เขานั่งไม่ได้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 
นายนายนาย
นั่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับใครนั่งไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับเดินตรงนี้นะครับ
อ่ะดูเรียกนายหน่อยเป็นนาย นายเอ้ย เออเอา
ครับยิ้มทุกคนครับยิ้ม
ยิ้มครับยิ้มครับ
mini heart ครับ mini heart
mini heart มา
เป็นนาย
เป็นนายไอ้หนู
เป็นนาย
ไอ้ทิศ
เอาเฮ้ยิ้มหัวเราะ
ยิ้มแล้วครับเอ้ นี่ครับนี่ครับลูกชายคุณนะ อ่าทุกคนได้
ช่วยงานสวหน่อย
นะครับ นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ก็ จบภารกิจแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ